การตอบคำอธิษฐานของพระเจ้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการพอดแคสต์ของทางคริสตจักรใจสมานนะครับกับรายการวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียน สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้าจะตอบเราแบบใดบ้างนะครับและเราเองควรจะมีท่าทีและการตอบสนองต่อคำตอบของพระเจ้าอย่างไรและในวันนี้วิถีคริสต์ได้นำคำตอบมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อพูดถึงการอธิษฐานนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าการอธิษฐานจากพระเจ้าเป็นการทูลขอต่อพระองค์เพียงอย่างเดียวนะครับการอธิษฐานจริงๆแล้วไม่ใช่การทูลขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าพระเจ้าจะทรงทำสิ่งต่างๆให้แก่เราเมื่อเราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์นะครับแต่ถ้าเราต้องการให้การอธิษฐานของเราดีขึ้นเราไม่ควรจะขอเพียงแค่สิ่งต่างๆที่เราปรารถนาที่อยากจะได้หรือการอวยพรจากพระองค์นะครับแต่จริงๆแล้วเราควรจะแสดงความนับถือต่อพระเจ้าด้วยการสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ด้วยนะครับ การอธิษฐานถือว่าเป็นการพูดคุยกับพระเจ้าโดยตรงนะครับและแน่นอนว่าการอธิษฐานเป็นการสื่อสารสองทางนะครับ การอธิษฐานเปรียบเหมือนกับการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีคนรู้จักที่อยู่ห่างไกลออกไปนะครับและต้องการที่จะติดต่อสื่อสารแน่นอนว่าในปัจจุบันนั้นมีแอปพลิเคชันเพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถติดต่อผู้คนทำให้โลกที่กว้างไกลนะครับที่ต้องใช้เวลาสื่อสารกันยาวนานหลายๆวันเนี่ยย่อโลกให้เล็กลงนะครับเหลือแค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถที่จะพูดคุยกับคนที่อยู่ห่างไกลออกไปอีกฟากหนึ่งของโลกได้ การอธิษฐานนะครับเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากกว่านั้นเพราะว่าเป็นการสื่อสารส่งสัญญาณไปหาพระเจ้าโดยตรงโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านเครือข่ายสัญญาณหรือว่าผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเพียงแค่อธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับพระองค์ได้ดังนั้นแล้วนะครับการอธิษฐานไม่ใช่แค่การทูลขอจากพระเจ้าเพียงอย่างเดียวการอธิษฐานคือการพูดคุยกับพระเจ้าสนทนากับพระองค์นะครับการอธิษฐานเป็นสิทธิพิเศษของคริสเตียนที่สามารถพูดคุยและสนทนากับพระเจ้าได้อย่างใกล้ชิดนะครับและการอธิษฐานเป็นการที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรารู้ว่าเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของเรานะครับและพระองค์ต้องการที่จะสนทนากับเราด้วยเราไม่เพียงแค่อธิษฐานเพื่อทูลขอต่อพระองค์เพียงอย่างเดียวนะครับพระองค์ปรารถนาที่จะตอบเราด้วยเช่นเดียวกันและแน่นอนนี่คือสิ่งที่เราทุกคนคาดหวังนะครับว่าการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้านั้นมีแบบใดบ้างนะครับที่พระองค์จะทรงตอบกับเรา การตอบคำอธิษฐานของพระเจ้านะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทได้ดังนี้นะครับอย่างแรกคือพระองค์ตอบว่าได้นะครับเมื่อเราทูลขอ มีตัวอย่างเช่น อิสยาห์บทที่ 65 ข้อ 24 นะครับที่บอกว่าก่อนที่เขาร้องเรียกเราจะตอบขณะที่เขายังพูดอยู่เราจะฟัง บางครั้งนะครับคำตอบที่ได้จากพระเจ้าก็เป็นคำตอบที่เกินความคาดหมายนะครับหลายครั้งเราเคยเผชิญกับการอธิษฐานทูลขอแต่เราได้มากกว่าหรือเราได้พบกับสิ่งที่อัศจรรย์กว่านะครับยกตัวอย่างเช่นเยเรมีย์บทที่ 33 ข้อ 3 นะครับบอกว่าจงทูลเราและเราจะตอบเจ้าและจะบอกสิ่งที่ยิ่งใหญ่และที่ซ่อนอยู่ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้แก่เจ้า แน่นอนนะครับว่าคำตอบที่มาจากพระเจ้าย่อมเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เสมอปัจจัยสำคัญที่ทำให้พระเจ้าตอบว่าได้นะครับนั่นก็คือการที่เราไม่ได้ขอเพื่อที่จะพัฒนาหรือว่าเอาไปใช้สำหรับชีวิตฝ่ายเนื้อหนังของเรานะครับแต่ปัจจัยสำคัญนั่นก็คือการขอเพื่อพัฒนาชีวิตฝ่ายวิญญาณถ้าหากว่าเราขอเพื่อที่จะให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเติบโตแน่นอนว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราเติบโตพระองค์จะอวยพรเราและพระองค์จะทรงตอบว่าได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่สองนะครับคือไม่ได้ ผมเชื่อว่าการติดตามพระเจ้านะครับอาจจะมีหลายครั้งที่เราได้คำตอบจากพระเจ้าว่าไม่ได้นะครับก็อาจจะทำให้เราเสียใจหรืออาจจะทำให้เราหมดหวังนะครับแต่ผมเชื่อแน่นอนว่าพระเจ้ามีเหตุผลที่ดีกว่าที่ไม่ได้ให้กับเราในเวลานั้นนะครับหรือว่าเป็นเหตุผลที่ดีกว่าที่พระเจ้าปฏิเสธที่จะไม่ให้คำอธิษฐานของเรานั้นสมบูรณ์แบบนะครับเป็นเพราะว่าพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราได้รับคำตอบที่ดีกว่า ในยากอบบทที่4ข้อ3นะครับบอกว่าท่านขอและไม่ได้รับเพราะท่านขอผิดหวังได้ไปเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของท่าน สิ่งที่ขอนะครับที่พระเจ้าทรงไม่ตอบว่าพระองค์ทรงให้นะครับนั่นเป็นเพราะว่าเราขอตามปรารถนาของใจของเรานะครับ ถ้าหากว่าเราทูลขอต่อพระเจ้าเพื่อไปสนองกิเลสตัณหานะครับขอเพื่อต้องการความสนุกสนานในชีวิตฝ่ายเนื้อหนังนะครับแน่นอนว่าถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับพระเจ้าคงจะต้องขอเช่นเดียวกันนะครับขอไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับชีวิตที่เราปรารถนาที่จะขอกับพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องขอเพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับและอย่าลืมว่าการที่พระเจ้าปฏิเสธว่าไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่รักเรานะครับแต่เพราะว่าพระองค์ทรงรู้ดีนะครับว่าสิ่งที่เราขอนั้นมันจะทำลายชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราในอนาคตหรือทำให้ชีวิตของเราตกต่ำลงในอนาคตนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายๆนะครับถ้าหากว่าเราขอพระเจ้าให้เราถูกหวยในงวดนี้นะครับเพื่อที่จะเอาเงินมาถวายแด่พระเจ้านะครับ แน่นอนว่าพระเจ้าคงไม่ตอบให้กับคำอธิษฐานของเราแน่นอนนะครับเพราะว่าถึงแม้นี่จะเป็นความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้านะครับแต่ว่าการที่เราไปขอเพื่อที่จะให้พระเจ้าทรงอวยพรด้วยวิธีที่สั้นๆและง่ายแบบนี้นะครับพระเจ้าไม่ปรารถนาให้ชีวิตของเราเผชิญกับความทุกข์ยากในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับและพระองค์ทรงรู้ดีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาต่อจากนี้จะเป็นผลกระทบต่อชีวิตของเรา และพระองค์ไม่ปรารถนาให้ลูกที่รักของพระองค์นะครับต้องล้มลงหรือว่าเจ็บปวดกับสิ่งที่จะต้องเผชิญภายในภาคหน้านะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับอาจารย์เปาโลได้เขียนตัวอย่างของอาจารย์เปาโลให้เราได้สะท้อนถึงตัวเราด้วยนะครับว่าการที่พระเจ้าตอบว่าไม่ได้นะครับหรือว่าพระเจ้าปฏิเสธเราก็เป็นพระคุณของพระองค์เช่นเดียวกันใน2โครินธ์บทที่12ข้อ8ถึง9นะครับที่บอกว่าเรื่องหนามนั้นข้าพเจ้าวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถึง3ครั้งเพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของพระเจ้าก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่นการที่เราอธิษฐานแล้วไม่ได้คำตอบจากพระเจ้านะครับไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะทรงทอดทิ้งเรานะครับแต่พระองค์บอกกับเราอย่างชัดเจนว่าเพื่อให้เราได้เห็นพระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอนะครับว่าการที่เราได้เห็นความอ่อนแอเราจะพบกับฤทธานุภาพของพระเจ้าและความอ่อนแอนี้เองนะครับจะทำให้เราพึ่งพาพระเจ้ามากกว่าการพึ่งพาตัวเองเพราะถ้าหากวันหนึ่งเราได้คำตอบจากพระเจ้าที่ถูกอกถูกใจอยู่เสมอนะครับถ้าหากว่าเราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากด้วยตัวของเราเองเราจะพึ่งตัวเราเองมากกว่าที่จะพึ่งพระเจ้าดังนั้นการที่พระเจ้าปฏิเสธนะครับก็เพื่อที่จะสำแดงพระคุณของพระองค์และเพื่อที่จะให้ฤทธานุภาพของพระเจ้าปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณผู้ฟังทุกท่านครับ อย่างสุดท้ายนะครับคือรอก่อนนะครับผมเชื่อว่าหลายคนกำลังอยู่ในสภาพที่อธิษฐานและรอคอยพระเจ้านะครับรอคอยคำตอบที่พระเจ้าจะนำมาให้เราถึงในวันใดวันหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มาตรงเวลาและพระองค์ทันเวลาเสมอพระองค์รู้เวลาที่เหมาะสมสำหรับการอวยพรหรือคำตอบที่พระเจ้าจะมาถึงเรานะครับ ในสดุดีบทที่38ข้อ15บอกว่าข้าแต่พระเจ้าแต่ข้าพระองค์ขอรอคอยพระองค์ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์คือพระองค์ผู้ที่จะตรัสตอบข้าพระองค์ แต่เราก็ยอมรับนะครับว่าการรอคอยอะไรนานๆก็ทำให้เรานั่งก้นไม่ติดกับพื้นอย่างแน่นอนนะครับเราจะมีความกระวนกระวายเราจะกังวลใจนะครับและทำให้เราต้องทำบางสิ่งบางอย่างและสิ่งนั้นก็อาจจะนำไปสู่ความผิดพลาดได้ แต่แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าตอบให้เรารอก่อนนะครับ พระองค์รู้เวลาที่พระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานของเราและพระองค์ทรงรู้ว่าเวลาใดเหมาะสมที่สุดนะครับ ผมอยากจะเป็นพยานกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของศิษยาภิบาลท่านหนึ่งนะครับที่ได้เล่าให้ผมฟังเพื่อเป็นพยานให้กับผมนะครับท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเคยเขียนในสมุดบันทึกเฝ้าเดี่ยวของท่านนะครับว่าอธิษฐานกับพระเจ้าและขอให้พระองค์ทรงอวยพรสำหรับรถยนต์1คันนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำภารกิจของพระเจ้านะครับในการแข่งฟุตบอลและก็เยี่ยมเยียนสมาชิกนะครับและท่านก็เขียนลงไปในสมุดเล่มนั้นโดยที่อธิษฐานกับพระเจ้าและก็รอคอยพระองค์นะครับจนวันเวลาผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับ ครบเวลาประมาณ 7 ปีกว่านะครับ ท่านได้รถยนต์คันนั้นที่ท่านได้อธิษฐานขอต่อพระเจ้า และเมื่อท่านได้กลับมาเปิดดูสมุดไดอารี่ที่บันทึกเฝ้าเดี่ยวนะครับ หลังจากนั้นท่านก็น้ำตาไหลแล้วก็บอกว่านี่คือพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียม จะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าพระเจ้าทรงอวยพรคำอธิษฐานของเราให้เกิดขึ้นเร็วกว่าเวลาที่พระเจ้าทรงเห็นว่าเหมาะสม ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นก็คงจะทำอันตรายกับชีวิตของเราอย่างแน่นอน หรืออาจจะทำให้เราหลงผิดไปก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วการที่พระเจ้าทรงรอเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ความเชื่อของเราได้บริบูรณ์ขึ้น ได้เสริมสร้างความเชื่อของเราเพิ่มขึ้นนะครับ และอีกในมุมหนึ่งก็คือให้เราได้มีโอกาสพึ่งพาพระองค์อย่างเต็มที่นะครับ และแน่นอนว่าพระองค์ทรงรู้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นคุณหรือเป็นโทษ และพระองค์ต้องการที่จะให้เรารอคอย เพื่อให้สิ่งที่ดียอดเยี่ยมเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ดังนั้นผมอยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสอธิษฐานกับพระเจ้า และคาดหวังว่าการอวยพรจากพระเจ้าจะเกิดขึ้น และคำตอบจากพระเจ้าที่เราเผชิญอยู่นั้น เราจะได้รับคำตอบเพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตของเรา และให้เราได้พบพระคุณของพระเจ้า ได้พบกับฤทธานุภาพของพระเจ้า ผ่านคำอธิษฐานของเรา และนี่คือวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียน สวัสดีครับ